สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาอยู่ช่อง normal kid Channel นะอยู่ใน map ห้องน้ำโจมตีมั้งถ้าภาษาไทยนะ แต่อังกฤษผมไม่ค่อยนะขี้เกียจโอเค เรามาอยู่ในช่อง normal kid Channel เนาะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ซึ่งทำไมผมไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ไม่ใช่ความเขียวผมแหละ โอเค วันนี้เรามาดูตัวใหม่กันแต่ผมว่าไม่ได้ถ่ายเนี้ย <laughs> วันนี้มานานแล้วนะ ผมว่า โอเคจะทำอยู่ โอเคมามาโอเคสองตัวสองตัวในอีเวนต์เนาะมี G-Man X18 ร่างสมบูรณ์แล้วนะ กับTitan Cameraman ซอมบี้เนาะติดเชื้อไปแล้ว ตั้งน่าจะ EP ที่แล้วมั้งที่ผมดู Monster Up เนาะโอเควิธีซึ่งแบบนี้เล่นง่ายๆนะทุกคน เอาเฮ้ย สอนเล่นนะ อันนี้สอนเล่นกับบวก event เลยเนาะนี่จะบอกว่าในกากอะไม่ใช่ ไม่ใช่ในกากกดรับไปแล้ว โอเค วิธีคร่าวๆอยากได้พวกตัวนะแล้วก็ปืน มีปืน มีตัว มีตัว แต่อันนี้30นาทีชั่วคราวเนาะ ส่วนเพชรเขียวไว้ทำอะไรก็ซื้อตัวเก่าเนาะ เพชรน้ำเงินก็เอาไว้อัพตัวให้ตัวแรงเนาะ พวกหีบที่เหลือก็เปิดเปิดกล่อง แล้วก็เปิด EVO ของ EVO ใส่ตัวนั้นอะซึ่งมันคืออะไรอะไรคือ EVO ตัวไหน มันจะมีสีแดงอยู่ล่างเนาะนี่นี่มันยกตัวอย่าง G-Man เนาะ G-Man นี่ EVO แล้วจะได้ skill ใหม่เป็น skill R เนาะ เราจะต้องไปลงโหมดบอส โหมดบอส แล้วมันจะมีตามหีบเนาะ นี่หีบ อันนี้ผมตี เซสตี้คอกเนาะ ผมตีมาแล้ว ตีมากี่ตัวไม่รู้นะ เปิดเลย ได้อะไรไหมX18มาว่ะ ขี้ขี้โอเค ไม่มีอะไร ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลย โอเค ส่วนในพวกนี้มันเล่นง่ายๆ คือต้องฆ่า toilet ซื้อปืน ปืนก็จะอยู่ตรงขวาเนาะ นี่ปืน ซึ่งผมซื้อหมดแล้ว ใช่ ส่วนมีดก็กดเหมือนเดิม นี่มีดก็หาสุ่มนะ ต้องสุ่มเอาไม่ก็รออีเวนต์ของ อีเวนต์มั้งน่าจะต้องอีเวนต์ ส่วนตัวที่เล่นใช้อ่ะ ตอนแรกอ่ะจะเป็น Cameraman ตัวเล็กๆ นี่ตัวนี้ แต่ เนี่ยมันจะมีตัวที่ซื้อได้เนาะนี่นี่นี่อันนี้ด้วยนะ ซึ่งแต่ละตัวมันก็แพงชีพเลย ตอนมาใหม่เนาะ แต่ดีนะที่พูด คนสร้างเกมเขาใจดีหน่อยมี Camera Girl แล้วก็คิริโตะ มีหุ่นยนต์คามาร่ามั้งแม็กคามาร่า มีอัปเกรดคามาร่า แรงแรงสุดในนี้แล้ว600นะ damage มันบินได้ด้วย ส่วนพวกนี้หาซื้อเพชรเขียวนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าแนะนำนะ ถ้าคุณมีเพชรเขียวสัก30,000 50,000เนาะ ก็น่าจะถ้าผมแนะนำจริง ๆ นะ ก็ลองนี่ ถ้าแนะนำจริงๆ ก็อันนี้เมื่อก่อนนี้นะ เพราะว่าอันนี้แรงมากเลย ผมซื้อตัวไร้ประโยชน์มาไม่เป็นไรอ่ะ แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ผมแนะนำไม่ใช่ แต่ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ คือต้องซื้อ3,000ว่าตัวนี้ดี โอ้ยจะตายจะตาย ส่วนในแบบนี้เล่นง่ายๆคือตอนนั้นแหละเริ่มบอกไปแล้วนี่หว่า ก็ไม่จำ <laughs> quest แล้วก็จะมี quest ที่เราทำแล้วสามารถกดรับได้ เอาเพชรเขียวเพชรม่วง EXP เนาะ ส่วนใน gift มีอะไรบ้างก็อยู่ในนั้นเลยมีคิริโตะถ้ายังไม่ได้รับนะ จะมี Camera Girl คิริโตะ ประมาณนี้นะ สองตัว ส่วนที่เหลือก็ไม่มีตัวฟรีแล้วนะ นอกจาก เก็บเพชรเขียว รอซื้อนั่นแหละ รออีเวนต์ซื้อเนาะ ส่วนวิธี EVO นะ EVO ต้องเข้าไป ในบอสนะ แต่ story ไม่ต้องหรอกหาโหมดด้วยหาโหมดยากเกิน ต้องหาคนเล่นเยอะ Infinite ก็เหมือนคล้ายๆ ด่านแรกเนาะด่านโหดเดี๋ยวผมเข้าโหมดบอสนะ เดี๋ยวตัดไปที่เข้าโหมดบอสเสร็จก่อนเนาะ โอเคของผมเข้ามาโหมดบอสแล้วนะ จะมี Duchess Toilet จริงๆมันเรียกเธอว่า Duchess Toilet ได้ปะวะ ได้แหละ เพราะมันมีแขน นั่นก็เรียกได้อยู่แหละมี G-Man G-Man ใน Multiverse ก็ของคุณ คุณอะไรวะช่างมัน ส่วนซิสเตอร์คอกก็มาด้วยนะ ในมัน ก็ นั่นแหละ ซึ่งวิธีง่ายๆ ก็คือเข้าไปโหมดนี้แล้วก็จะต้องไปตีบอส ซึ่งบอสแต่ละตัวจะมี skill ไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าคนไหนเล่นเป็นหลบได้ก็ดี แต่ถ้าคนไหนหลบไม่ได้ก็เกมอ่ะ ก็รอ respawn นะ เพราะว่า respawn 12 วิ ลงเข้าไปลงใหม่ได้ แต่เลือดบอสจะ เวลาเราตีเลือดบอสมันจะทิ้งเลือดไว้ให้นะตีไปเรื่อยๆ โอเคในส่วนนี้นะ ซึ่งมันอันนี้มันบอกนะทิป เนี่ยในเนี้ยมันบอกหมดเลย นี่ ซึ่งเล่นง่ายๆนะ โอเค โอเค วันนี้ผมขอกราบตัวไป ก่อนนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ผมไม่ค่อยสบายอยู่ โอเค ผมขอโทษจริงๆนะที่ผมไม่ค่อยได้อัดคลิป ไม่ค่อยมีผู้ติดตามเท่าไหร่เนาะ โอเค สวัสดี ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย